ที่สละเวลาวันหยุดอันสำคัญของท่านที่จะอยู่กับครอบครัว แล้วมาเป็นเกียรติในพิธีเปิดสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของบริษัทของพวกเราในวันนี้นะครับ ซึ่งถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่พวกเราทั้งทีมงานบริษัท และนักธุรกิจ Success More มีความปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง และมีพลังยิ่งใหญ่ที่จะส่งมอบคุณค่าดีๆ ออกไปให้สู่สังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าดีๆ การ ดูแลบริการลูกค้าอย่างดี รวมถึงการพัฒนาคนให้กับ สังคมไทยเพื่อเป็นคนที่มีคุณภาพ พวกเราก็จะตั้งใจทำหน้าที่นี้อย่างดีที่สุด วันนี้เราได้ย้ายจากสำนักงานใหญ่เดิมที่เริ่มคับแคบไปแล้วใช้มาปีกว่าๆ แล้วเริ่มต้นมาที่นี่ ถือว่าใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ห้า เท่าตัว นั่นก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าบริษัท Success More เราขับเคลื่อนความสำเร็จด้วยความจริงจังและมุ่งมั่นเอาจริงอย่างเป็นที่สุด ก็ขอให้ทุกท่านไว้วางใจพวกเราที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่ทุกท่าน รวมถึงพี่น้องชาวไทย รวมถึงพี่น้องประเทศข้างเคียงในประเทศไทยด้วยนะครับในโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับประทานอาหารไปก่อน แล้วก็ส่งกำลังใจเชียร์ รวมถึงร่วมกันขับเคลื่อน Success More เพื่อนำสิ่งดีๆให้กับผู้คนในประเทศนี้ แล้วในโลกนี้ต่อไปครับ ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ